มิสเตอร์ Gadget สวัสดีอีกครั้งนะครับ คราวนี้ผมจะมารีวิวนะฮะ หรือว่า แกะกล่องนะฮะ ตัว AllShare Cast Dongle นะฮะ เป็น เขาเรียกว่าตัวที่ใช้ Stream นะฮะ Streaming Wireless เข้าไปที่ทีวีนะฮะ ก็คือจากหน้าจอของ ที่ระบุไว้นะฮะ ก็คือจะมี S3 นะครับ 10.1 นะฮะ แล้วก็ อีกตัวนึงก็คือ Note 2 นะฮะ ที่จะใช้ได้กับตัวนี้นะครับ โอเค คราวนี้มาดูกันนะครับว่า ในกล่องมันมีอะไรบ้างนะครับ In the box นะครับ มาดูกัน โอเค จริงๆอันเนี้ยผมแกะแล้วล่ะ เป็นของที่ผมซื้อมาใช้เองนะฮะ แต่ว่า ก็เอามารวมให้ดูใหม่ว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเอากล่องออกไปก่อนนะฮะ ข้างในกล่องครับก็จะมี เป็น เหมือนอันนี้จะเป็นสเปคนะฮะ แล้วก็มีคู่มือเล่มเล็กๆ เป็นภาษาจริงๆเรา ไม่ต้องใช้เลยครับ แทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค คราวนี้มาดูในกล่องมันมีอะไรบ้างนะครับ ชัดๆกัน อันนี้ก็คือเป็นตัว AllShare นะ สังเกตดูนะครับ ถ้าเทียบกับ มือผมแล้วเนี่ย นิ้วโป้งผมเนี่ย ตัวเล็กมากนะครับ แล้วก็มีสาย HDMI นะครับ แล้วก็ตัวชาร์จ ไม่ใช่ตัวชาร์จนะ ตัวปลั๊กไฟ ตัวไฟเป็น wall charge นะครับ โอเค ในกล่องมีแค่นี้เองครับ โอเค คราวนี้มาดูนะฮะ HDMI ก็กระทัดรัดมินิดีนะฮะ สาย ตัวนี้เป็นไงบ้างนะฮะ สาย ไฟนะครับ โอเค ก็เป็นมินิ USB นะครับ ง่ายๆ ตัว AllShare มีขนาดแค่นี้เองครับ โอเค ครับ ช่องนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า มองอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูในภาพถ่ายทีนะฮะ ก็จะเป็น เหมือนกับ ช่อง HDMI นะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น mini USB นะฮะ ส่วนขวาสุดตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่ม Reset นะครับ โอเค ในส่วนของ In the box ก็มีเท่านี้ครับผม แล้วก็เดี๋ยว จะให้ดูวิธีการเชื่อมต่ออีกทีหนึ่งนะครับ สักครู่หนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะต่อเชื่อมกับเข้ากับทีวีตัวนี้นะฮะไม่จำเป็นต้องเป็น Samsung นะครับอันนี้จะเป็น Sharp นะครับขอให้มีเขาเรียกว่า พอร์ต HDMI ก็พอนะครับ โอเคคราวนี้ก็คือ ตัวสายมันนะครับ HDMI นะครับ โอเค เสียบต่อช่องนี้นะฮะ HDMI โอเคเสียบเข้าไป เราต่อจากตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ ตัว wall charge ผมก็เรียก wall charge ทุกทีเลยตัวสายไฟนะฮะ มันเหมือน wall charge นะฮะก็เลยสับสนนิดนึงโอเคหล่นปักก็ยังไม่พังนะครับ ก็เสียบ เหมือน มินิ USB นะครับแต่ไม่ใช่โอเคเข้าไปปุ่มนี้เป็นปุ่ม reset นะครับ โอเค ครับ เดี๋ยวต่อไปก็คือจะไปต่อเข้าที่กับโทรทัศน์นะครับ โอเคอันนี้เป็นด้านหลังทีวีนะฮะก็ นี่เลยครับ HDMI ครับเสียบเข้าไปเลยครับ โอเค เรียบร้อย นะครับ อันนี้ก็เสียบปลั๊ก นะครับ เข้าไป ก็จะมีสัญญาณไฟตรงนี้นะครับแต่รู้สึกปลั๊กจะไม่ค่อยดี โอเคเสียบใหม่ ครับผมเดี๋ยวกดรีเซ็ตหนึ่งครั้งนะครับ ตัวเครื่อง อันนี้วางอยู่บนเทียบกับนะครับ Apple นะครับเป็น AirPort Express นะครับ โอเคก็ไซส์เล็กกว่าสักนิดหนึ่งอ่ะพอติดแล้วเนี่ยมันก็จะมีไฟกระพริบอย่างนี้นะครับ โอเค ในกรณีที่เกิดเชื่อมโยงไม่ติดนะฮะให้เรากดนะครับ Reset ปุ่ม Reset ตรงนี้นะครับ ใช้นิ้วกดนะฮะ แล้วสังเกตดูไฟนะครับอันนี้ผมกดนะฮะ ปกติเนี่ยเขาให้กดทีเดียวแต่ว่าบางทีมันไม่ได้ผลให้เรากดเหมือน double click นะแต่ว่าห่างกันเป็นระยะสักนิดหนึ่งนะฮะ reset โอเคให้มันเป็นไฟ สีฟ้าสีเงินแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ค่อยไป connect อีกทีหนึ่ง ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง connect ให้ดูนะฮะจาก Note 2 ครับ ก็มาเชื่อมต่อกับทีวีนะฮะ ก็คือเปิดทีวีขึ้นมานะครับ แล้วก็มาดูว่าตัว HDMI ของเราเนี่ย มันเข้าไปที่ Input ไหนของทีวีเรานะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกนะฮะของผมนี่เลือกไว้ที่ Input 3 นะครับ โอเค รอสักครู่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือพอดีที่มันขึ้น 720 เนี่ย เนื่องจากว่ามันจะปรับเป็นอัตโนมัติ เพราะว่าในจอโทรทัศน์ผมเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่านะฮะ มันรับ support ได้แค่ 720 dpi นะฮะ คราวนี้ มาดูนะครับว่าผมจะเชื่อมต่อตัวจากตัวโน้ต2นะครับ ให้คลิกไปที่ Setting นะครับ โอเค เดี๋ยวปลดล็อกก่อน ครับ ไปที่ Setting นะครับ แล้วเลื่อนลงมาไม่ต้องเลื่อนก็ได้มันจะขึ้นลงมาตรงเป็น more setting พอดีนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เห็น AllShare Cast ก็แท็บเข้าไปเลย นะครับ ของผมเนี่ยถ้าเคยเชื่อมต่อเนี่ยมันจะบางทีมันจะเชื่อมต่อให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เคยเชื่อมต่อก็ให้ แท็บไปที่ ตัว Tap to connect นะฮะ เดี๋ยวมันก็จะเชื่อมต่อให้ ถ้าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะฮะ มันก็จะขึ้นหน้าจอขึ้นมา เป็น แบบนี้นะฮะ เราก็จะเห็นอยู่ว่าในโทรทัศน์เป็นยังไง โอเค คราวนี้มาดูที่ปุ่ม Home คราวนี้เราทำอะไรในเครื่องเรานะฮะ มันก็จะขึ้นไปที่ทีวีตลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเข้าไปที่ เป็นตัวนี่ละกันนะครับ YouTube อยู่ไหน YouTube เจอแล้วนะฮะแท็บไปที่ YouTube นะครับ ลองดูเลยละกันไม่ต้องเลือกว่ามันเป็นไหนครับ ถ้าเราเพย์ปุ๊บนะฮะ มันก็จะในโหนดจะเป็นหน้าจอปกตินะฮะ แต่ว่า ในตัวโทรทัศน์เราเนี่ย มันจะกลายเป็นคือเหมือนกับว่า stream เข้าไปเต็มหน้าจอเลยนะครับโอเคคราวนี้ ลองดูตัวอื่นบ้างกับที่ Home นะครับ อะไรคราวนี้ผมมีโน้ต นะครับ ที่มันแถมมากับ ตัว โน้ตนะฮะก็คือดูหนังฟรีผมไม่รู้ตัวอื่นแถมหรือเปล่าของ GTH นะฮะ โอเค ให้ดูตัวอย่างสัก นิดนึงนะฮะ โอเค เป็น Galaxy Move นะฮะผมเลือกไปตัวนี้กัน Error นะฮะ ATM เดี๋ยว ครับอันนี้ผมโหลดไปแล้วนะฮะก็ลองดูกัน จริงๆไม่ต้องโหลดมันก็ stream ดูได้นะครับ โอเคดูว่ามันจะไปขึ้นที่หน้าจอยังไง ในโหนดมันจะดำมืดเลยนะฮะ เวลาเจอไฟล์หนักๆเนี่ยมันจะ save เหมือน safe mode ไม่แสดงผลที่หน้าจอโน้ตนะฮะแต่ว่าเหมือนกับ เอา ประสิทธิภาพหรือว่าพลังทั้งหมดส่งไปที่หน้าจอนะฮะโอเคดูแล้วเป็นไงครับ ก็ชัดเจน แทบไม่มี lag เลยนะพอดีว่าตัวนี้มันจะของผมมัน อัปเกรดเวอร์ชันใหม่ถ้าเกิดว่าเป็นของท่านที่ซื้อไปหลังวันที่ 17 เดือนนี้นะครับเพราะมันอัปเดตประมาณวันที่ 17 เฟิร์มแวร์นะครับ ก็ อาจต่อเข้าไปปุ๊บมันอาจจะฟ้องให้ท่านอัปเดต AllShare ก็คือจริงๆก็อัปเดตจากเครื่องโทรศัพท์มือถือนั่นแหละฮะแล้วก็ มันจะส่งผ่านเข้าไปที่ตัว AllShare Cast Dongle โดยอัตโนมัติโอเคคราวนี้ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ชัดเจนดีนะครับ นี่มาดูเราออกจากตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูว่า มันมีอะไร อีกบ้างนะครับจริงๆก็มีอะไรก็มีเท่านี้นะครับ ก็มีเท่านี้เลยจริงๆเพราะว่า คอนเซปต์ของ AllShare เนี่ยก็คือส่งผ่านนะฮะไฟล์ทุกอย่างที่เราเปิดอยู่ใน มือถือของเราเข้าไปที่ หน้าจอนะครับ โอเคก็ยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามชมกันถ้าสนใจยังไงก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์ ThrivenMart.com นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ